นักวิชาการคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะได้นำแบบจำลองการเกิดคลื่นมาสาธิตวิธีการเกิดคลื่นแล้วก็วิธีการหักเหของแสงจนเกิดเป็นคลื่นลักษณะเงาดำที่เทียบเคียงได้ค่ะกับการเกิดการกระเพื่อมของน้ำเป็นเงาดำเคลื่อนที่นะคะอยู่ที่กลางบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬค่ะจากการทดสอบนะคะจึงเชื่อว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวนั้นไม่ได้เกิดจากพญานาคค่ะ
เป็นเวฟที่เกิดขึ้นมา คลื่นที่กระแทกเข้ามาแล้วก็ตัวสูงขึ้นทันเองนะครับก็อาจจะเกิดจากลมก็ได้นะครับที่กระแทกเข้ามาแรงๆหรือว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของกระแสน้ำแล้วก็มีสิ่งก่อสร้างอยู่ใต้น้ำอาจจะเป็นโบสถ์เก่าหรือเป็นเนินดินต่างๆทำให้คลื่นยกตัวขึ้นมาก็ได้หรือแม้แต่เรือที่แล่นผ่านไปแล้วก็ทำให้เกิดสัญญาณของคลื่นขึ้นมาแล้วคลื่นสองอันเข้ามาแทรกสอดกันจนเป็นคลื่นที่นูนขึ้นมาก็ได้
และคุณผู้ชมคะนี่นะคะก็เป็นแบบจำลองของการเกิดคลื่นที่ผิวน้ำนะคะหากว่าเราเทียบนะคะได้กับงูขนาดใหญ่ตามธรรมชาติแล้วนะคะงูนั้นก็พยายามที่จะยกหัวขึ้นมาพ้นผิวน้ำลักษณะการเคลื่อนตัวค่ะจะเป็นจากทางซ้ายไปขวาเป็นระยะทางไกลนะคะก็มากกว่าที่จะเป็นการดำผุดดำว่ายอยู่กับที่ค่ะหากว่าเป็นโลมาน้ำจืดนะคะจะเห็นกระโดงหลังที่ชัดเจนส่วนฝูงปลาก็จะมีลักษณะฮุบน้ำเป็นจุดกระจายค่ะแต่ว่าปลาพญานาคตัวใหญ่นะคะที่เคยเห็นกันในรูปนั้นเป็นปลาทะเลน้ำลึกซึ่งก็ไม่มีอยู่ในประเทศไทยนะคะโดยเรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ทางพญานาคที่ยังคงมีความอัศยมีคงมีความมหัศจรรย์อยู่แล้วก็เป็นสิ่งลี้ลับที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้นะคะแต่ว่าการที่สามารถจะบอกได้ว่าปรากฏการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นเวลาใดเมื่อไหร่นั้นนะคะก็อธิบายกันได้ง่ายๆค่ะว่าเป็นเรื่องปกติที่ขึ้นอยู่กับการสังเกตของแต่ละบุคคลก็ไม่ได้เกิดขึ้นในเฉพาะบึงโขงหลงแต่ว่าเกิดขึ้นได้ทุกที่นะคะทางด้านของพันตำรวจเอกชัยลบสายจันยนต์ผู้กำกับการสภ.บึงโขงหลงยืนยันนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้สร้างขึ้นมาค่ะก็บบึงโขงหลงนี้เป็นบึงสาธารณะหากว่านักวิชาการนะคะต้องการพิสูจน์ก็สามารถที่จะทำได้แล้วก็ต้องการให้มาดูสภาพพื้นที่จริงค่ะโดยเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของจิตใจความศรัทธาและก็ความเชื่อถือโดยบอกว่าองค์ท่านนั้นจะมาปรากฏกายอีกในวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะที่อย่างไรแล้วก็คงจะต้องติดตามกันก็ขึ้นอยู่แต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ